เป็นงานบุญกฐินนะครับเป็นงานบุญกฐิน
เรา
จะมี พิธีการก็จะประดับอย่างนี้แหละเอาผลไม้มานะครับห้อยไว้ นะครับถ้าญาติโยมผู้ใดหลังกฐินเสร็จแล้ว ท่านอยากได้อะไรท่านก็มาปิดเอาไป อาจจะ อาเอา อา จ่ายเงิน ซื้อก็ได้นะครับเป็นการ ทำบุญนะครับอีกต่อหนึ่ง นะครับนี่ธงจระเข้เวลากฐินเนี่ยก็จะมีธงจระเข้ธงเต่าธงตะขาบ นะครับ ธงตะขาบ แล้วก็จะมี อ่า อ่า กล้วยกล้วย อ่า นะครับกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรเนี่ยนะครับ เอามากองกองกันเอามา ส่งให้ เมื่อวานคุณตาก็เอากล้วยไป นำกล้วยผลไม้กล้วยมะพร้าว นะครับนี่คือเวลากฐินเขาก็จะทำกันอย่างนี้แหละ เขาก็จะ เขาก็จะทำกันอย่างนี้แหละนะครับ มีธงจระเข้ธงตะขาบ นะครับธงตะขาบ ธงจระเข้เนี่ยเขาก็ยัน ค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ ธงจระเข้ นะครับหลังจากทอดกฐินแล้วใครอยากได้ธงอะไรก็ มาปลดเอาไป อาจจะเอาไป อาจจะเอาเอาเงินไปถวายบ้างก็ไม่เป็นไร
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปความเคารพ
นะครับ
สวัสดีกับญาติธรรมทุกท่านนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์ก่อนที่เราจะถวาย
นะครับ
กฐินสามัคคีหรือมหากฐินเนี่ยนะครับโดย
อ่า
คุณปัจจยา นวะไทยลาภคุณพรทิพย์ซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่ส่วนเราเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เราเรียกว่ากฐินสามัคคี นะครับ ก็ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนที่พระคุณเจ้าที่ท่านจะพร้อมมานั่ง
เออที่
รับองค์กฐินวันนี้นะครับ สามปีที่แล้วนะครับก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เราไม่ได้เจอ
ที่หนองผือเนี่ยนะครับ เห็น
ในการรับนะครับของบ้านเรา
กล้วยหอมไม่ใบ อ่า
อันนี้ผมไม่ได้ห้ามนะครับแต่ขอเตือน
โตมากเครือยาวมาก นะครับแสดงถึงความ
ทุกท่าน
อุดมสมบูรณ์ของของ
ชาวบ้านเรานะครับว่า
ของดินนะครับของดิน
บริวารกฐิน เช่นเป็นกล้วยหอมกล้วย มะม่วงกล้วยอะไรนี้นะครับ ขอให้ท่านเสร็จพิธีการที่เปิดเรียบร้อย แยกเรียบร้อยเราจึงค่อยเอาจึงขออนุญาตท่านว่า แจกได้ไหมคารวะ นะครับ ก็ขอ แจ้งด้วยว่า
มีผลไม้มีมะพร้าวมีกล้วยมีอ้อย นะครับ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นะครับแสดงเพราะฉะนั้นหลังจากทอดผ้าป่าทอดกฐินแล้วเนี่ย จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ อากฐินนั้น งานกฐินนั้นจะเริ่มใน เดือนสิบเอ็ดนะครับหลังจากออกพรรษา ออกพรรษาคือเดือนสิบวันสิ้นเดือนสิบ วันออกพรรษานะครับ แล้วก็พอเดือนสิบเอ็ดก็จะเริ่มทอดกฐิน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกที่มีการทอดกฐินนะครับ อ่าผมก็ไปมา ไปมาสามวัดแล้วนะครับไปมาสามวัดแล้ว อ่า ถ้าเราอยากได้กล้วยเราก็เอากล้วยไปนะครับเอากล้วยไป แล้วก็เอาเงินไป ให้กับเจ้าเจ้าของ เจ้าอ่าเจ้าของคือวัดนะครับไปทำบุญกับวัด จะได้เท่าไหร่ก็ ไม่มีใครว่าอะไร มีทั้งผลไม้มีทั้งอ่า อ่าผักนะครับมีทั้งผัก นะครับ มีทั้งผัก
สิบล้อ ได้บุญด้วย ตัวบ้านไม่เข้าใจ ที่อื่น พอถวายเสร็จแยกเลยนะครับอันนี้ผมขออนุญาต
อ่า
นะครับในคำพูดที่ อายสภาพเขา
นี่งานงานบุญกฐินเนี่ย
เราดูว่า
ใครก็อยากมาทำนะครับใครก็อยากมาทำ
อย่างไร
อ่าเชิญร่วม เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัด ภูริตะอาภูริทัตตะธีรวาสนะครับ
แต่สมัยพุทธกาลมีผู้
อ่าบ้านหนองผือตำบลนาใน อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร นะครับ
พระพุทธเจ้าได้ไหม
อ่า บริษัทอเจริญฟาร์ม อ่าจำกัด
ถวายสงฆ์
นำโดยคุณ
ไม่ได้เลย
พรทิพย์
ตการ
อ่านวไตร ลาภ อ่าคุณปรัชญานวไตรลาภพร้อมครอบครัวญาติเพื่อน และผู้ร่วมงาน ในวันที่สิบห้าคือวันนี้นะครับ อ่าก็ก็มา เราก็มาอนุโมทนาบุญกัน นะครับ
ท่านขึ้นต้นว่านัตเตปันเตพระโภจนาตุอายังสัตมภาโทนี่เลย
มาร่วมโมทนาบุญกันผมก็ได้ร่วมโมทนาบุญมากับ กับเขานะครับกับเขาแล้ว นะครับแต่โดยโมทนาผ่านทางสถาบันพลังจิตตานุภาพ นะครับผ่านทางสถาบันพลังจิตตาจิตตานุภาพซึ่งผม อ่าได้ ได้มาศึกษาร่ำเรียน อ่า ศึกษาร่ำเรียนอ่า อ่าสมาธิอยู่ที่นี่เป็นเวลาสองปีนะครับเป็นเวลาสองปี อันนี้คือโรงทานนะครับ โรงทาน หมดแล้วนะครับ
ยังค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นโรงทานหรือเปล่า
ทานค่ะ
อ๋อ
ยายนียายนี ลงทานยายนี
เยอะ <laughs> มาจากไหนอะเนี่ย
มาจากบ้านนี่เลยค่ะ
บ้านนี้เหรอ
บ้านอำเภอนี่ค่ะ
เลอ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  <laughs> อยู่ตรงไหนล่ะบ้านน่ะ
บ้านอยู่แถว สปตนา